ห้าสี่สองด่านเนอะครับไอ้ครับ นะครับนี่ คุณคุณไอ้รับนะครับ คุณครับ นี่ครับ
หายเขาโทรศัพท์นี่ละ ของผู้ใดว่ามีก็เก็บในตู้เก็บในตู้
อาจารย์ครับนี่ครับอาจารย์ครับ
ติดอยู่
ครับ อาจารย์ครับอาดังที่ หกครับดังไอบ้านครับ
คายเปเตอร์เซอร์แลบ
หูแน่พื้นเดี๋ยวนี้
นี่ครับอาจารย์ครับ
เอาเอฟไปที่มึงรู้สึก
คนครับ
น้ำไปทึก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 
คุณอี
ถ้าสั่งค่อยน่ะได้ถ้าค่อยไม่รับปากค่อยว่าไม่ได้
เอามาสร้างเลยนะแล้วก็เข้าเก็บแล้วนะ
มันคือใครครับนี่ครับ นี่ครับ
ธีรวัตรมาแล้วนะคะ
เอามาจาก
นี่ครับ
ขบูหนึ่ง
จะเอากลับเหรอ
มารับของ
แล้วจะเอากลับ
อ่ารับของครับนี่ครับ
ถ้าแล้วก็ว่าหนึ่งกิโลแล้วก็ไปให้เจ้านั้นอีก
ก็ยายนี่เก็บก็เลยเก็บให้มัน
คุณพิสมัยก็
ว่า
ท่านเช่นเดียวกัน
สามร้อย
ร้าน
อยากจะได้หมดแต่ว่าค่อยรับปากเจ้าแล้ว
ล่าสุดนะ ล่าสุดสอง
เอ็นเอ็นครับนี่ครับ คุณอารัตลัง ลังขบาน
อ่านั่นน่ะทำ
นี่นี่
สิบห้าบาท
นี่
เท่าไหร่
นี่
ไว้ตำส้มตำ
สิบบาท
นี่ครับ
เยอะกว่านี้
หกสิบบาทคุณ
ที่ตลาด
แพงนะ มะนาวแค่ห้าสิบลูกหกสิบบาท
ก็เยอะนะมะ
อืมทำไมแพงจัง
เอามันก็หนักเนาะ
ห้าสิบลูกหกสิบบาทโอ้โห
ก็ดูมันดิ
ทำไมถึงแพงแท้
ไม่รู้
ห้าสิบลูกนึงหกสิบบาทค่าส่ง
กินเลยกินเลย
ได้
กินโลดน้ำยาก็มี
ก็ อันนั้นวันนั้นสองร้อยลูก ร้อยเจ็ดสิบบาท
นั่นแหละทำไมแพงนั่นแหละเขาถึงไม่อยากจะให้ส่งแล้วมันแพง
ค่อยค่อยว่ากัน
ก็ไม่รู้มันก็เหมือนกัน
คือลังคอยครับคนครับมีชื่อผู้
เออไอ้นี่
ถนนทะเลเขียว พาไปโท
ไม่ต้องไม่ต้องให้ผม
จัดเออหูคุณมาไป
สองร้อยสี่สิบ
คุณอินวัด
ผมให้สองร้อยสี่สิบ
ผล
เอาบัญชีมา
เออคุณอะไรครับ เออก่อครับ นะครับ เอออ่านชาแนลสาวคนครับนะครับ คนครับนะครับ
โอเค
อะไรอ่ะ
ของก็หาย โทรศัพท์ก็หาย โทรศัพท์เฮียจะเฮียไปใส่
ว่างไว้กับเฮียคนก็อยากได้
ยายก็จะนึ่งข้าวนะ
ดูครับ
นึ่งข้าว มันก็เป็นบรรยากาศ
ดูบรรยากาศครับ
ช่วงเช้าพักนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วก็นึ่งข้าวกันเด้อค่ะ
ไอเพลงครับ ครับ
ข้าวโพดลองกองแล้ว
เออทำไรครับโอ้ทำไรโอ้
ไม่ได้กินข้าวนะคะ ข้าวเหนียวก็เตรียมนึ่งไว้อยู่ตรงนี้นะคะ นึ่งให้ก็ดี ข้าวที่นี่เลย
ผู้สร้างคุณครับกำลัง
ผมจะได้ขายได้ค่ะพักเครื่อง
กำลัง
จะดีพอเนาะ
ผลเรียนครับไอยังเย็นครับนะครับ
บรรยากาศก็ประมาณนี้
บรรยากาศน่านอนครับ
ว่าจะรอให้รถคันนี้ไปนะคะรถคันนี้ไปก็จะเป็นรถ
นะครับ
ขนตู้ ขนตู้น้ำนะคะ
มีทั้งหม้อครกนะครับ
เป็นรถรถขนตู้น้ำ น้องมาต่อย
นะครับนะครับ
ก็จับต้องแข่งหมด
โอ้เขาทั้งหมดบ้าน
เลือกตั้งเราชนะอยู่แล้ว ชนะก็จะเลือกตั้งแล้ว คุณแล้ว
มีกล้วยครับ นะครับ ดูข้าวครับ นะครับครับ โอ้ยครับครับด้วยครับอ้างครับนี่ครับ โหเนี่ยถ่ายครับถ่ายทันใดครับโอ้โห ทันใดครับ คนครับ
เรามีทั้งรางเล็กรางใหญ่ส่วนเต็นท์ผ้าใบกันแดดกันฝนเรามีมากมายหลายสีให้ท่านได้เลือกสินค้าคุณภาพเกรดเอแต่เราขายและติดตั้งในราคาเป็นกันเอง
นี่ทันใดครับ ดูครับ ดูบรรยากาศ
ครับขอเชิญครับอยากติดตั้งรางน้ำฝนอยากติดตั้งเต็นท์ผ้าใบกันแดดกันฝนคุณภาพเกรดเอราคาถูกเป็นพิเศษขอเชิญเรียกรถบริการของเราได้เลยนะครับขอเชิญครับขอ
โอ้โหรถอะไรครับคนครับ รถรถครับ
ได้เนาะคุณภาพเกรดเอ
เชิญครับอยากติดตั้งรางน้ำ
นี่ครับ
ลมไม่มีนะคะร้อนอบอ้าวมากเลย
อยากติดตั้งเต็นท์ผ้าใบกันแดดกันฝนคุณภาพเกรดเอ
อืม
นี่ครับ
ราคาถูกเป็นพิเศษขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเราได้เลย
มีองค์ปู่ปาริจิตนะคะอีกเวอร์ชันหนึ่ง อีกมุมหนึ่งนะคะ
นี่ครับ
นะครับ รถติดตั้งรางน้ำฝนและติดตั้งเต็นท์ผ้าใบกันแดดกันฝนมาแล้วครับรถติดตั้งรางน้ำ
นี่ครับ นี่ครับครับกันครับ
สวัสดีนะคะทุกท่านทุกทุกท่านค่ะและกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกทุกท่านที่น่ารักมาให้กำลังใจจากคุณเพชรสมรเจ้าของช่องเลยนะคะคุณเพชรสมรทีวีค่ะเจ้าของช่องเลยนะคะหนูนาเป็นแอดมินนะคะ
ดูครับ นี่ครับ
เป็นแอดมินดูแลช่องเพชรสมรทีวีอยู่ที่บ้านกกอกนะคะ เพชรสมรเป็นเจ้าของช่องเพิ่นอยู่อเมริกาเด้อค่ะมาให้กำลังใจคุณเพชรสมรเนี่ยเด้อ
อือหือ
ซอยเป็นกำลังแรงใจให้คุณเพชรสมรเนี่ยเด้อค่ะอยู่กับลุงมาตั้งสองปีนะคะสองปีนะคะกับไข่กำลังเก้าสิบสองพันค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้โห ขอบคุณครับ
มาดันช่องเพชรสมรทีวีเด้อ เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี บ่าวนกมาติดตามช่องเพชรสมรทีวีเด้อ
ครับ คนครับ คนครับไอ้ครับคนครับ บรรยากาศนานหอนครับ คนครับ ผู้ครับ โอ้โหนี่โอ้เลยครับไอ้ครับคนครับ เอ็ดโอครับ โอ้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับโอ้เลยครับ นี่ครับ ขอขอจบคลิปไอ้ที่ครับกดไลค์กดแชร์กดลิงก์เอ็นเอ็นครับขอบคุณครับคน ครับบ๊ายบายครับกดไลค์กดแชร์กดลิงก์ให้ครับครับ